มาออกแล้ว ขณะนี้มหาเมฆเป็นตัวนำ ฝนหยกเป็นตัวที่สองยอดสนาที่สามลิลลี่ที่สี่สายคราสที่ห้า ต่อไปเป็นเกาลัด อัลฟาเพ ที่โค้งบ่ายสามมหาเมฆเป็นตัวนำ ยอดสนาเป็นตัวที่สอง ผลหยกที่สาม โค้งบ่ายสองทางตรง มหาเมฆเป็นตัวนำ นี่มหาเมฆเป็นตัวนำลิลลี่ที่สองยอดสนาที่สาม นี่มหาเมฆเป็นตัวนำอยู่ นี่มหาเมฆเป็นตัวนำ นี่มหาเมฆเป็นตัวนำ เกาลัดเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาพร้อมด้วย โกลวิล นี่ มหาเมฆเป็นตัวนำโกวิลที่สองเกาลัดที่สาม ออกแล้ว ขณะนี้มหาเมฆเป็นตัวนำ ฝนหยกเป็นตัวที่สองยอดสนาที่สามลิลลี่ที่สี่สายคราสที่ห้า ต่อไปเป็นเกาลัด อัลฟาเพ ที่โค้งบ่ายสามมหาเมฆเป็นตัวนำ ยอดสนาเป็นตัวที่สอง ผลหยกที่สาม โค้งบ่ายสองทางตรง มหาเมฆเป็นตัวนำ นี่มหาเมฆเป็นตัวนำลิลลี่ที่สองยอดสนาที่สาม นี่มหาเมฆเป็นตัวนำอยู่ นี่มหาเมฆเป็นตัวนำ นี่มหาเมฆเป็นตัวนำ เกาลัดเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาพร้อมด้วย โกลวิล นี่มหาเมฆเป็นตัวนำโกวิลที่สองเกาลัดที่สาม มาออกแล้ว ขณะนี้มหาเมฆเป็นตัวนำ ผลหยกเป็นตัวที่สอง ยอดสนาที่สามลิลลี่ที่สี่สายคราสที่ห้า ต่อไปเป็นเกาลัด อัลฟาเพ ที่โค้งบ่ายสามมหาเมฆเป็นตัวนำ ยอดสนาเป็นตัวที่สอง ผลหยกที่สาม โค้งบ่ายสองทางตรง มหาเมฆเป็นตัวนำ นี่มหาเมฆเป็นตัวนำลิลลี่ที่สองยอดสนาที่สาม นี่มหาเมฆเป็นตัวนำอยู่ นี่มหาเมฆเป็นตัวนำ นี่มหาเมฆเป็นตัวนำเกาลัดเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาพร้อมด้วย โกลวิล นี่มหาเมฆเป็นตัวนำโกวิลที่สองเกาลัดที่สาม โค้งบ่ายสองทางตรง มหาเมฆเป็นตัวนำ นี่มหาเมฆเป็นตัวนำลิลลี่ที่สองยอดสนาที่สาม นี่มหาเมฆเป็นตัวนำอยู่ นี่มหาเมฆเป็นตัวนำ นี่มหาเมฆเป็นตัวนำเกาลัดเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาพร้อมด้วย โกลวิล นี่มหาเมฆเป็นตัวนำโกวิลที่สองเกาลัดที่สาม